ขอบคุณค่ะ เกิดอะไรกับความรักเรา สิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็เริ่มจืดจาง เหมือนไม่แค่กันฉันรู้สึกยังไงก็ช่างลองถามหัวใจดูบ้าง ว่ายังรักกันอยู่ไหม นิ้วก้อยที่เคยเกี่ยวกันเสมอ ดูสิดูเธอแกล้งทำเป็นถือข้าวของวุ่นวาย ยามเดินด้วยกันก็เดินห่างฉันเหมือนไม่อยากไกล เธอทำให้รู้สึกได้ว่าคบฉันไปด้วยคำว่าทน ถ้ารักกันไปแล้วฝืนก็คืนหัวใจให้กันบอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักคน หากคิดว่าเราไม่ใช่ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนนงั้นเราสองคน คงต้องเลิกกัน รอคำตอบที่เธอเก็บไว้ เมื่อพร้อมจะไป ช่วยอธิบายกับฉัน ตั้งแต่ตอนไหนที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้นเป็นคนเปลี่ยนใจ ตั้งแต่ตอนไหนที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้น เป็นคนเปลี่ยนใจ ตื่นเต้นนิดนึง ขอบคุณค่ะ
รู้อย่างเดียวเลยโอ้โหควบคุมอารมณ์การตื่นเต้นได้ดีมาก ถือไมค์นี่ผมดูมอนิเตอร์อยู่
เป็นยังไงคะ
ควบคุมอารมณ์ตื่นเต้นดีมาก
พอห้าสี่สามสองพอดนตรีมาเริ่ม
ไม่อยากจะรู้ว่าเวทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเวที
ไม่รู้ขนาดมืออาชีพยังสั่นกันเลย
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอพวกเรา
หนูเล็กบอกสั่น
พี่จริงหนูสั่นตั้งสองเพลงเลยอะ
มีดาวคนเดียวที่ไม่สั่นไม่อะไรก็เลยออกมาไม่ดี
เอองั้นดาวลองตื่นเต้นบ้างสิ
อยู่หลังเวทีท่องตลอดอย่าสั่นนะอย่าสั่น ขึ้นมาไม่รอด
หรือว่าเรานั่งเพ่งไปสามคน
นั่นไง
มีมีให้แก้ตัวไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วครับเจ๊
ไม่น่ารักอ่ะ
ไม่น่ารักอ่ะแต่วันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวมาฟังน้องจ๊ะจ๋าบ้างดีกว่านะครับกับฉันรักเธอครับ